เราพาทุกคนมาจอยหมูกระทะแบบคาเฟ่ มันหมูยั่วๆ ฮัลโหลฮัลโหลไปหาล้อของเราวันนี้ โอ้ยรถเสียงดังเราพาทุกคนมาจอยหมูกระทะแบบคาเฟ่มากันเหมือนเดิมนะจ๊ะกับน้องไนท์ ผู้อ้วนถวนสมบูรณ์หมูกระทะ เราจะพาทุกคนมาล้อกินหมูกระทะคาเฟ่สีลมเด้อมันอยู่ตรงซอยอะไรนะนะ ซอยปวดฉี่ว่ะเด้อ อยู่ที่ซอยราชอะไรนะนราธิวาสราชนครินทร์สองนะจ๊ะนี่เรามาถึงหน้าร้านแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย สั่งเป็นชุดเอ่อหมูหมูรวมใหญ่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใส่ได้
หมูสามชั้น แซ่บอยู่นะ อุ้ยดูสิทุกคน นี่คือมัน มันหมูยั่วๆ ดูเขาเติมถ่าน กินจนต้องเติมถ่าน ที่นี่เขาเหมือนมีเอ่อเป็นแบบ ดนตรี folk song ให้เราแบบนั่งชิลไปกินหมูกระทะไปเก๋ๆด้วย เราอยู่ชั้นบนนะก็อาจจะได้แบบฟังเสียงเขาว่าเพราะจากลำโพงตัวนี้ อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ นี่เป็นค่าเสียหายวันนี้นะครับ กินสามคนนะ นี่ หนึ่งพันเก้าสิบสองบาท
Oh, you're so funny.
ต้องบอกว่า รสชาติเนี่ย อร่อยเลยนะครับ รสชาติใช้ได้นะ แต่จะติดหวานๆไปนิดนึง แต่เมื่อกินไปสักพักแล้วมันก็จะเค็ม <laughs> มาลองกินได้เพราะว่าบรรยากาศดีมากเนาะ บรรยากาศดีงาม อาหารตาก็ดีอยู่ ที่จอดรถนี้ก็ต้องหาจอดเอาเองนะ เพราะต้องจอดตามข้างทางนะครับ Everyday หมูกระทะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาโซนคาเฟ่ลองดูนะครับ วันนี้เรามากินหมูกระทะก่อน โอ้ใช่มีดนตรีสด ต้องหน่องต้องแหน่งต้องแหน่งให้เรามาฟังกัน มีบาร์นั่งดื่มด้วยเนาะเล็กๆ ตามมาได้ เดี๋ยวเราต้องไปต่อกันแล้ว กินข้าวไม่กินหวาน
สันดานไพร่
ถูกต้องจ้าเราต้องไปแล้วนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งลิงเบา ด้วยนะครับ ไปหาเราครับ บ๊ายบาย บายกล้องหน่อยค่ะ